ปาดปัดปัดปาดค่าไฟคือแพงให้เนาะโอ้ยหลงหลงภาษาครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน YouTube ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เจ้าของบ้านนะครับ
เจ้าของบ้าน
วันนี้เจ้าของบ้านก็คือบ้านของเลยฟาร์มฮักนะครับ
ครับผม
บ้านของเลยฟาร์มฮักนะครับค่าไฟเพื่อนบ่เคยแพงปานนี้จากเทียครับ
ให้ให้ได้ช่างเอมาชักมาเช็คค่าไฟให้ครับ จากที่เคยจ่ายเดือนละบ่ถึงพันครับ
แมน
เดือนนี้มันปาไปหาพันกว่าครับ
ปาดถูเป็ด
ก็เลยสงสัยก็เลยโทรไปหาได้ช่างเอทำได้ ช่างเอทำได้เฮ็ดได้ทุกอย่างครับ เลยเข้ามาเช็คค่าไฟให้
ได้ครับ ช่างอีจะอธิบายให้ฟังเด้อครับ
สิได้รู้จักสาเหตุหยัง
ค่าไฟเพื่อนๆบางคนมันคือแพงแฮ
ครับผม ครั้บ
ช่วงโควิดเราอยู่บ้านมันคือแพงก็ปกติแฮหรือว่าเราบ่ได้อยู่บ้านบ่ได้เปิดอย่างค่าไฟมันคือแพงแฮครับช่างอีมีคำตอบนะคลิปคลิปนี้นะครับมาเบิ่งเด้อคุณอาเพิ่นใส่แปดร้อยห้าหน่วยครับ
ครับ
ทั้งๆที่แอร์ก็บ่ค่อยเปิดครับ
แอร์ก็บ่ค่อยเปิดเดือนนี้เพราะว่าฝนตก
เพราะว่า สาเหตุมันแท้ๆนะครับฝนตกนะครับพี่น้อง
ครับ อ่าฝนตกบ่ค่อยได้เปิดแอร์
ฝนตกก็ทำให้ปลั๊กไฟปลั๊กอย่างมีมีการรั่วนะครับซึ่งช่างอีก็
มีการรั่ว ครับ
ทำการเช็คแล้วแต่ว่าอาจจะมาพบเพื่อนๆ เอฟ ซี นะว่ามีการเช็คสไดครับวิธีการเช็คนะครับมาเบิ่งเด้อครับเนี่ย อันนี้คือเบเกอร์เมนไงนะครับที่มาจากการไฟฟ้านะครับ นี่ครับ อ่าเขาก็ ตอนนี้เขาก็บ่รู้ว่าขั้วใดขั้วใดครับเขาก็ใส่อ่า นี่ครับใช้ควงเช็คไฟครับเนี่ยเนี่ยอันที่มีไฟก็คือ L นะครับอันที่บ่มี ไฟก็คือ N นะครับ วิธีการเช็คนะครับ เนี่ย เขาก็มีอุปกรณ์บหลายครับ อ้าวมิเตอร์ช่างเอกอยู่ไหนโอ้อยู่นี่ห่างเอ้ย ห้อยอยู่ตัวเองนี่ก่อนเนี่ยมิเตอร์นะครับอ่าวัด มิเตอร์วัดแคมวัดไฟนะครับเขาตั้งลิงก์ เอ ซี นะครับเนี่ย เอ ซี นะครับอันนี้ ในบ้านของไอ้เลยฟาร์มฮักนะครับตอนนี้กินไฟเขาได้เขารู้ครับวัดตรง L นะครับ อ้าวเพื่อนคือบ่ได้ใส่ไฟเนาะบ้านเนี่ยใส่เพื่อนยันเสียค่าไฟอีกแล้วเนี่ย พูดนะบ่ขึ้นจักหน่วยบ่ขึ้นจักแอม ตอนนี้บ่ได้เสียบบ่ครับ บ่ได้เสียบบ่
เสียบตู้เย็น
โอ้เสียบตู้เย็นตู้เย็นเพิ่นตัดครับตู้เย็นเพิ่นตัด วิธีการเช็คนะครับเช็คง่ายๆครับเรารู้ว่าเป็นขั้ว L ขั้ว N ครับอันนี้ L L ก็คือมีไฟด้วยครับ N ก็คือบ่มีไฟนะครับเราก็สับเบเกอร์ลงครับวิธีการง่ายว่าไฟของหัวบ่ครับเราไปเดินไฟตรงใดจุดใด มีสายเบื้องใดมันทึกไฟเนี่ยลายเบื้องใดมันทึกไฟนะครับเอาง่ายๆครับเราปลด ขั้ว N ออกนะครับขั้ว N ออกนะครับสับเบเกอร์ลงไอ้สับคัทเอาท์ลงครับเราก็ปลดฟิวส์นี้ก็ได้ครับ เอาง่ายๆในบ้านเราครับบ่ต้องเกินไฟฟ้ามายาก อ้าถูเดือนนี้คือ ลายเฮ้ดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ ไฟมากินลายเฮ้บ้านป่าโชคนะโอ้เฮียครับ เห็นว่าจับมือเดียวก็เฮียซะนี่แหละครับ นี่ครับเราปลดฟิวออกก็ได้ครับเนี่ย ปลดฟิวออกนะครับอันนี้ นิวตันก็จะบ่มาครับ อ่าปกติแล้วครับ ไฟจะบ่มีครับ อ่าเวลาเราสับเบรกเกอร์ลงนะครับ อันนี้คือขั้ว L นะครับ L ก็คือด้านมีไฟนะครับอันนี้ N N ก็คือส่วนใหญ่เขาก็ อาจจะตอกลงดินนะครับแต่ว่าบ้านเขาก็บ่บางคนก็บ่มีกาวครับบ่ได้ต่อตอกลงดินครับ เอาง่ายๆครับเราปลดสายนี้ออกครับเราเปิดเบรกเกอร์ทำปกติครับ อ่าทีนี้นะครับ ถ้าไฟของบ่ฮัวนะครับ มิเตอร์ก็จะบ่ขึ้นบ่หมุน แต่ถ้ามิเตอร์มันยังหมุนนะครับแสดงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือจุดใดจุดหนึ่งเขานะครับปลั๊กอย่างไปทึกน้ำแล้วก็มีการ หัวลงกาวหรือเขาไปต่อผิดก็ได้ครับไปต่อติดเหล็กลงกาวลงดินของการไฟฟ้านะครับเพราะว่า ถึงไอ้นิวตันของบตแต่ว่าการไฟฟ้าเขาตอกนิวตันนะครับตอกใส่ลงดินใส่กาวนะครับก็คือนิวตันนะครับ อ่ามันก็เฮ็ดให้วงจรครบวงจรมิเตอร์เขาก็หมุนได้ครับ อ่าอย่างเช่นมาของ
เดี๋ยวความพัก
เลยฟาร์มฮักนะครับเพิ่นไปต่อปลั๊กนะท่าน ไปปักแล้วเพิ่นไปเห็นมันเนี่ยปลั๊กสายอินสายมีไฟนะครับมันไปลงโค้งมาเนี่ย
ลงโครงเหล็ก
อ่าลงโค้งเล็กแต่ว่าไอ้เบเกอร์เพิ่นดันบ่ใส่ครับเบเกอร์เนี่ยเพิ่นใส่เบเกอร์ธรรมดาครับไฟมันก็หัวน้อยๆครับเบเกอร์ก็บ่ตัด อ่าบัดนี้ค่าไฟเพิ่นก็ จัก สองสามร้อยหน่วยคือก็แปดร้อยห้าหน่วยครับแปดร้อยห้าสิบหน่วยพุ่นนะเพิ่นก็ได้เสียค่าไฟ
ห้าพัน
ห้าพันแต่ก่อนบ่ได้
บ่ถึงพัน
บ่ถึงพันครับโอ้ย
แปดร้อย
แปดร้อยแปดร้อยตีครับอ้าวจักผู้ใดภาษาไทยแล้วมันเนี่ยเอ้าเว้าภาษา
แปดร้อยแปดร้อยว่าว่าเลยก็ได้ว่าใจก็ได้ว่าได้เนื้อ
เล่าก็ได้ ว่า เออตีครับเอามาเบิ้งนะครับมีสาระด้วยครับเด้อเนี่ยเห็นบ่สังอีปวดแล้วเอาเปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับวันนี้ของวัดไฟเบิ้งมาเนี่ย ข้อ L เนี่ย
อ่า
ข้อ L เนี่ยมีไฟบ่อ้าวบ่มีไฟครับตอนนี้บ่หัวครับถ้าเกิดว่ามันมีไฟนะครับกระแสมันก็จะขึ้นนะครับแสดงว่ามันหัว เขาหัวครับมิเตอร์เขาก็จะหมุนไปเรื่อยๆครับ ใจให้ล่วงไปเรื่อยๆครับเป็นคนรักชาติครับรักชาติทางอ้อม เห็นบ่ครับ
รักชาติครับ
เออเดือนนี้เพิ่นรักชาติครับใจไปห้าพันกว่าครับ
รักชาติจ่ายไปหาพันปวดหัวได้ขอกินยาพาราจากสองเม็ดอยู่ครับ
โอ้ยครับค่าไฟไปโบยไวการไฟฟ้าครับบ่ได้ไปเบิ้งของตัวเองครับเดี๋ยวช่างเอจะพาไปเบิ้งครับ
ไม่ได้เบิ่ง ไปไปขอโทษเพื่อนละขอโทษการไฟฟ้าละ
อ่านี่ครับ เรารู้สาเหตุอันนี้คือ กรณีที่ว่าบ่มีการลงโครงนะครับเราตัด อินออกเขาจะบ่ครบวงจรนะครับแต่ว่ามีกระแสนะครับให้ เอฟ ซี ท่านจำไว้เลยนะครับว่ามันหัวนะครับมันมีอันหัวเขาต้องหาแก้ให้ได้ครับ ถ้าบ่มีถ้าเพิ่น เอฟ ซี ผู้ใดบ่มีนะครับเขาก็ไปเบิ่งหม้อเอาครับหม้อมิเตอร์อยู่ข้างหน้านะครับมิเตอร์ไฟนะครับมันหมุนบ่เขาปลดใส่อินออกนะใส่ที่บ่มีไฟนะครับ เออแต่ว่าถ้ามันหมุนนะครับเขาก็ ปิดคัทเอาท์ลงให้เบิดเขาก็ไปหา ไล่ตามปลั๊กตามอย่างที่เขาเสียบไว้นะครับ ตู้เย็นแน่เครื่องซักผ้าแน่มันหัวบอ อ่า ซึ่งบางทีในมาตรฐานของ การไฟฟ้าครับบางคนก็เอานิวตันไปต่อต่อลงดินเลยครับมันก็เป็นการดีแต่ว่ามัน บ่ดีตอนที่ไฟรั่วนะครับ มัน เครื่องใช้ไฟฟ้ารั่วนะครับมันก็จะกินไฟไปเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้บ่มีไฟครับ เอาง่ายๆครับเดี๋ยวจะที่เอจะเอาใส่คืนนะครับเนี่ยอันนี้คือบ่มีไฟถ้ามีไฟก็คือกระแสมันก็จะขึ้นนะครับเนี่ย อันนี้เป็นศูนย์แอมป์นะครับอันนี้ก็บ่มีรั่วแล้วครับเพราะว่า เลยฟาร์มฮักเพิ่นก็เบิ่งแล้วครับเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นไปจับต้องไฟดูดเพิ่นว่าซั่น เนี่ยนี่ใส่ไว้คือเก่าครับเปิดปิดเบรกเกอร์เด้อครับเดี๋ยวมันจะดูดตายเด้อครับ ช่องสังเอทำได้ก็สิบ่มีเด้บ้านเนี่ย ไฟตายก่อนนะ เลยฟาร์มฮักก็สิเหงาอยู่ผู้เดียวแล้วครับเนี่ย เอาครับสังเอก็ย่านตายกันนะครับ ผู้ใดก็ย่านตายกันเด้อครับ โอ้ยครับหัวอีกแล้วเฮียอีกแล้วครับ นี่นะตาเพิ่นก็ดีให้ครับ อันไหนดับนะ ตาดีเสียอย่างเดียวว่ามีเมียครับ เด้อแปลวเด้อครับภาษานะครับสาวแท็กครับ สาวแท็ก
ขี้เกียจ ไหน ไหน
โอ
มัดเบิ่งมาเนี่ย้
ยนี่แหละครับนะเอาต่อเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
อันนี้บ้านเพื่อนก็ยันกินไฟเพื่อนก็ไปปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเบิดครับ พูดนะ
กินว่ามาเนี่ย
อันนี้กินไฟอยู่ ศูนย์จุดห้า แอมป์ครับมันที่กินไฟอาจจะเป็น
ตู้เย็น
ตู้เย็นก็บ่แม่นครับตู้เย็นตัดครับ
ตู้เย็น ฮะ เสียบปลั๊กความร้อนเสียบปลั๊กหม้อน้ำร้อน
ตอนนี้ อ่า ศูนย์จุดห้า แอมป์ก็จะอาจจะเป็นหลอดไอไฟ ดิสเพย์โซไอเครื่องทำน้ำอุ่นไอเครื่องทำการน้ำเพิ่นนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งต้นเฮ็ดเพิ่นนะครับเด้อไฟมันหัวเมื่อใดครับเดี๋ยวตามช่างเอมา กับเลยฟาร์มฮักด้วยครับ
มันแลนไปน้ำเหล็ก
ครับผมนี่เนี่ยมาเบิ้งสาเหตุครับไฟหัวนะครับ
ครับ ครับตรงนี้ครับเพราะว่าอ่า
ตรงไหนครับ
คือเลยความหักอ่ะ อาจจะมักง่ายเนี่ย
โอ้มักง่ายขึ้นมักง่าย
เออเอาปลั๊กนี่เอาปลั๊กมาแนบกับเหล็กตัวนี้
โอ้ปักมาเนี้ยก็เล็กแล้วคันนอดบ่
ครับ เอาเอายางตัวนี้รัดนะครับ
เคเบิลไทยรัด
เอ่อซึ่งมันบ่มีตัวร่องตัวนี้นะครับมันก็เฮ็ดให้
โอ้
อ่าสายไฟครับ
โอ้ด้านหลังด้านหลังครับ
คือสายไฟตัวนี้ มาช็อตกับเหล็กนะครับ
เออมันหัวลงโค้งครับ
แล้วหัวลงโค้งเหล็กครับ
นี่ครับเห็นบ่ด้าน
ก็อาจจะเป็นเดือนนะครับถึงจะ
สายไฟมันหัวนะครับ
เครือค่าไฟถึงจะถึงหาพันได้นะครับก็คงน่าจะหัวเป็นเดือน
ก็เนี่ย เห็นมันลอกอยู่ข้างในครับว่า ดำๆนะครับเห็นบ่ เอฟซีครับ
เพราะว่าความชื้นมันเกิดความชื้นขึ้นมามันก็เฮ็ดให้ไฟอันนี้นะครับ
คือมันเป็นอย่างบิ๊กเกอร์บ่ตัดครับเพราะว่า ลักษณะของโครงเหล็กนะครับมันบ่ได้ลงดินลึกครับ
อืม
อ่าเพราะว่ามันมันอยู่บริเวณเนินสูงนะครับเพราะว่า ความต้านทานระหว่างการไฟฟ้ากับ ความต้านทานที่โครงเหล็กเพิ่นนี่มันเป็นความต้านทานค่อนข้างสูงครับมันก็เลยหัวทีละน้อยทีละน้อยครับเบเกอร์เพิ่นก็เลยบ่ตัด
อืม
นี่แหละครับสาเหตุเพิ่นนะครับ
อืม
อ่าแต่ว่าลุงเพิ่นลงโครงการไฟฟ้ายังลึกนะครับเรียบร้อยครับเบเกอร์ทิปเลยครับ
จะได้เสีย อืม
นะเบเกอร์ตัดครับนี่ละสาเหตุที่ให้ อ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่บางคนก็โอ้ยค่าไฟแพงเงี้ยบ่ได้อยู่ก็เสียค่าไฟ
เบิ่งดีๆวันนี้มันเป็นบทเรียนของเลยฟาร์มฮักเพราะว่า
อ่า
ถ้าจะเฮ็ดปลั๊กก็สิต้องมีโค้งดีๆติดกับเหล็กบ่ให้
ครับต้องมีแป้น พี วีซี
ว่าต้องมีแป้น
หรือแป้นไม้ครับ
ร่องคือจะบ่ให้สายไฟมาติดกับตัวนี้ครับ
อ่า
ถ้าติดกับตัวนี้ อากาศร้อนก็สามารถเชื่อมกับเหล็กตัวนี้ได้หรือว่าความชื้นก็สามารถเฮ็ดให้สายไฟตัวนี้มา
ครับ
spark กับเหล็กตัวนี้ได้
นี่แหละครับ ก็จะรู้ก็เสียไปห้าพันครับเนี่ย
เสียไปห้าพันครับ
เพราะว่าบินเพิ่นนะโอ้ยห้าพัน
เดือนนี้ ไปโว้ยไหว้ครับ
ห้าพัน
ไฟฟ้าแล้ว
ยี่สิบสี่บาทครับ
ครับไปโว้ยไหว้ครับไฟฟ้า เพราะว่าเดือนนี้ใช้ไฟบ่หลาย
เพิ่นไปโวยวาย โวยวายปิ้งปิ้งครับเพิ่นบ่รู้เรื่องครับ
ก็เลย ย้อนความโง่เขลาของเลยฟาร์มฮักนี่แหละ
การไฟฟ้าเพิ่นก็
ก็เลยไปเถียงโง่ เมื่อกี้ไปขอโทษเพิ่นแล้วครับไปขอโทษเพิ่นแล้ว
ครับ
ไปขอโทษเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วว่าเออผม
ครับ
เห็นจุดแล้วช่างเอไปเบื้องให้แล้ว
ธรรมดาครับธรรมดาครับก็ต้องโวยวายไปก่อนนะครับเนาะเสียค่าไฟแพงนะครับเนาะ
ครับ ช่างเอไปเบื้องให้แล้วเรียบร้อยรู้แล้ว แล้วก็เป็นบทเรียน
เอา ช่างในช่างเอสรุปให้ฟังนะครับว่าเวลาเราเช็คนะครับว่าไฟหัวบ่หัวนะครับถ้าเราบ่มีแอมมิเตอร์นะแคมมิเตอร์ไปวัดนะครับ ให้เราปลดสายที่บ่มีไฟออกเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดเบรกเกอร์คัดเอาธรรมดานะครับแล้วทีนี้ เราไปเบิ่งหม้อนะครับไปเบิ่งหม้อว่ามันหมุนบ่ถ้ามันหมุนเอื่อยๆแสดงว่ามันหัวนะครับนี่ละตัวกินไฟเราครับ กินไปเฮียน้อยเฮียน้อยครับแต่ถ้าบ่หมุนเอื่อยๆนะครับแสดงว่าไม่ลงโครงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวแสดงก็ฝากกดตามช่างอีทำได้กับเลยฟาร์มฮักด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอบคุณมากครับผมที่ติดตามเลยฟาร์มฮักแล้วก็ช่างเอ๋ทำได้นะครับผม
ครับ เป็นคลิปดีๆครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
โชคดีมีเงินใช้ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกคน สวัสดีครับ
ครับไฮไต้กับไฮเลยด้วยครับสวัสดีครับ